สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับเกมเซียนฟึ่บฟับกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวสหายเซียนหงอคงหรือว่าลิงนั่นเอง
ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับย้ำนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปโหลดข้างนอกอาจจะใส่โค้ดบางตัวไม่ได้นะครับเอแล้วก็เกมจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าคลิกลิงก์แล้วก็ตามเครื่องนะครับใครใช้ iPhone iOS ก็ไปดาวน์โหลดที่ App Store นะครับถ้าใครใช้ Android อยู่ก็ไปโหลด Play Store ได้เลยนะครับคลิกลิงก์ไปมันจะพาเด้งไปเลยนะครับแล้วเราจะมาที่หัวข้อรูปโปรไฟล์ด้านบนนะครับคลิกเข้าไปไปที่ตั้งค่าครับโค้ดแรกครับจิ้มไปใส่เข้าไปเลยครับ J A B เก้าเก้าเก้านะครับเสร็จแล้วกดยืนยันรับเลยนะครับเหรียญปลาสิบเหรียญนะครับเอาไปสุ่มตัวกันได้เลยนะครับ
ครั้งหนึ่งนะครับ คนในกลุ่มได้กล่าวขานว่ามันโหดถึงขั้นต้องเปลี่ยนชื่อเกมจากเซียนฟึบฟับเป็นลิงฟึบฟับนะครับเพราะอะไรมันถึงโหดขนาดนี้ แล้วเราจะหาเศษหาอุปกรณ์จากไหนนะครับ นี่เลยเริ่มเกมมาปุ๊บแล้วดันมาเรื่อยๆมันจะมีแพ็คเด้งขึ้นมานะครับ นี่ แบบนี้แต่อันนี้คือขั้นสามนะขั้นแรกอะแค่ยี่สิบบาทได้หนึ่งตัวละครนะครับส่วนขั้นสองน่ะหกสิบกว่าบาทจะได้กระบอกนะครับส่วนขั้นสามน่ะถ้าใครไม่มีงบไม่ต้องซื้อก็ได้เออซื้อแค่หกสิบกว่าบาทคุณก็สตาร์ทความโหดได้แล้วบอกเลยว่ามันโหดมากเพราะว่าหลังๆอ่ะ monster มันโหดมากนะครับตอนนั้นพี่จัดทีมอยู่ใช่ไหมมีซุยมีเอ่อมีเจ๋งมีตัวอื่นนะครับซึ่งมันตีตีมันไม่ได้เลยแบบตีแบบเลื่อนไม่ขยับเลยแต่ว่าลิงเนี่ยหวดบุ้มตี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 หวดพุ่มมอนตายทำให้เราดันด่านเริ่มต้นเนี่ยไปได้ไวมากๆและถ้าใครเล่นก่อนหน้านี้หรือว่าเพิ่งจะเข้าไปเล่นเพราะคลิปเนี้ยมันจะมีกิจกรรมดัน rank นะครับไต่ rank แบบว่าใครถึงขั้นมหายานขั้นนี้ขั้นนี้ก่อนภายในสิบคนแรกจะได้ฉายานี้ได้ของอันนี้ใครถึงขั้นนี้ก่อนได้แรกกันสิบคนแรกสิบคนแรกแล้วก็มาอีกสิบคนแรกแล้วมาอีกสิบคนแรกแล้วหลังๆจะเหลือแค่หกคนแรกสามคนแรกซึ่งตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเห็นใครที่ไปถึงแบบสองคนแรกสามคนแรกอะไรอย่างนี้เลยเออแต่แบบเออสิบอันดับหกอันดับแบบนี้นะอืม คือมันโหดแบบโหดมากๆสำหรับต้นเกมกลางเกมท้ายเกมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นได้แต่ลิงมันก็เอามาแทงมาทำต่อได้เป็นตัวที่แบบ double S ด้วยนะเออถ้าใครซื้อขั้นแรกมันจะเขียนเลย S S สองตัว double S นะเป็นตัวที่โหดแบบ ควรจะมีแต่ถ้าใครไม่เติมก็สามารถสุ่มหาฟรีได้นะอืมแต่ว่ามันก็ยากนิดหนึ่งอะเนาะกว่าจะออกซึ่งแบบโอกาสที่จะได้มันมันยากมากแต่ถ้าคุณเติมแค่หกสิบบาทอะคุณมีลิงแล้วมันไม่รู้ว่ามันเป็น trick เป็น bug หรือเป็นอะไรคือถ้าคุณเติมลิงมาหนึ่งตัวแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะออกสุ่มออกนะครับอืม นี่การสุ่มก็คือ ไปที่ สังสรรค์วัดนี่เลยไปที่ตัวละครแบบนี้ นี่มันมีโอกาสออกนะตัวที่เรามีแล้วนะครับกับสายเซียนไหมผมมีลิงอ่ะก็มีโอกาสลิงออกเห็นไหมนี่เราจงนาจาเนี่ยจะออกยากนิดนึงแต่ก็มีโอกาสออกนะเออแต่ส่วนมากมันจะออกพระออกอะไรที่มันตามวัฏจักรนั่นแหละ ไปเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เราจะเข้าไปที่อัลบั้มที่ลิง skill แรกเนี่ยเป็นเอ่อสร้างความเสียหายกายภาพนะครับตัวนี้เป็นกายภาพเนาะ แล้วก็นี่ไฮไลท์ของเราเลย วุ่นวายวังสวรรค์อัญเชิญกระบองวิเศษและเหวี่ยงอย่างแรงสร้าง damage กายภาพ สี่พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับพลังโจมตีตนเองต่อศัตรูมาด้วยกันสูงสุดสามคนในขณะเดียวกันเพิ่มโล่คุ้มกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้างขึ้นให้ตนเองต่อเนื่องห้าวิก็คือหัวเทียสามเป้าหมายบุ้ม แล้วก็สร้าง damage กายภาพ สี่พันสองร้อย เทียบกับพลังโจมตีตนเองต่อศัตรูสามคนก็คือ มันจะเปลี่ยนพลังกายภาพของเราอีก สี่พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้าไปแล้วหัวได้สามตัวระหว่างหัวนะแล้วก็เพิ่มโล่คุ้มกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราสร้างขึ้นไปนะครับสมมติแสนหนึ่งอย่างเงี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สร้างโล่อีกหมื่นหนึ่งให้ตัวเองห้าวินะครับเท่ากับถึกมากนะครับหัวไปบุ้มสร้างเกาะบุ้มสร้างเกาะแบบนี้นะครับ นี่ วุ่นวายขั้นสองนะครับอันนี้จะเรียกเป็นขั้นนะขั้นหนึ่งขั้นสองนะวุ่นวายวางสอนสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นนี่คือบวกกันนะ สองพันแปดร้อยแปดสิบหกก็คือรวมกันอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกว่าเจ็ดพันกว่าค่าลงกันเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหสมมติหัวไปแสนหนึ่งป้อม สองหมื่นห้าเพิ่มโลอีกสองหมื่นห้าโอ้โหไปเรามาดูที่ skill สองรับผู้พิชิตในการต่อสู้รอบเดียวกันเมื่อกำจัดศัตรูหนึ่งคนจะสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดของตนเองแต่อย่าลืมว่ามันหัวได้ทีละสามไม่ว่าจะเป็นมอนเป็นสายเซียนถ้ามันหัวตายสามตัวเท่ากับเลือดจะเด้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมโอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเลือดเราแบบ ยิ่งเลือดเยอะเราก็ยิ่งหิวเยอะสมมติเลือดแสนหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่สามหมื่นเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะเกือบครึ่งอะเออนี่ พอขั้นสองมาปุ๊บ กำจัดปุ๊บเพิ่ม เอช พี อีกยี่สิบเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้เมื่อกำจัดศัตรูหนึ่งคนจะฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่า เอช พี สูงสุดของตนเอง สามตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ หัวทีเลือดเด้งไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วคิดสภาพเราไปตีมอนน่ะบุมบุมบุมจะตายแล้วตายมอนตายปุ๊บเลือดเด้งตีตีตีเราจะตายแล้วมอนตายปุ๊บเลือดเด้งแทบจะเป็นอมตะทำไมมันถึงโหดล่ะรู้หรือยังในการต่อสู้เมื่อได้รับ damage หนึ่งครั้งจะเพิ่มพลังโจมตีสุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสูงสุดยี่สิบ ยี่สิบขั้น โอ้โหเพิ่ม หนึ่งครั้งเพิ่มพลังโจมตีสุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับถ้าตีไปเรื่อยๆนะโดนตีไปเรื่อยยี่สิบครั้งอ่ะจากหนึ่งร้อยใช่ไหมเราโจมตีหัวสมมติเราหัวไปแสนหนึ่งเรามียี่สิบชั้นเนี่ยเราหัวไปแสนสองเพิ่ม damage อีกโอ้โห skill ต่อไป วัชระแข็งแกร่ง ง่ายๆเลยเพิ่มค่า เอช พี ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถาวร โอ้โห และขั้นสองเพิ่ม เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และขั้นสามได้หนึ่งครั้งในการต่อสู้เมื่อได้รับการโจมตีร้ายแรงจะฟื้นฟู เอช พี สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับเอฟเฟกต์เป็นอมตะสองวิ เออ นี่เลยเรามาวิเคราะห์ตรงนี้คือที่มันสำคัญอ่ะทุกคนอ่ะต้องรีบอัพถึงขั้นตรงนี้ก่อนขั้นสามแต่พี่จำได้ว่ามันขั้นไหนมันจะมีบอกอยู่ถ้าใครยังไม่อัพถึงขั้นไหนขั้นไหนก็ชนิดสำคัญมากเพราะมีอมตะสองวินะครับแรกๆนะเล่นเกมมาแรกๆใครแบบถึงขั้นนี้ก่อนได้เปรียบมากเพราะลิงเขาไม่มีอมตะโดนหัวไปทีเราตายแต่เราโดนหัวทีเนี่ยเราเลือดเด้งมาอีกหกสิบนี่ไม่รวมกับที่ฆ่า monster ได้นะเออแล้วอันนี้ค่า เอช พี ยี่สิบจะแปดสิบเป็นร้อยหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะแต่พี่จะบอกว่าทำไมเพิ่ม เอช พี ถึงสำคัญกับลิงมากๆบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้แต่นี่สำคัญมากเพราะเป็นอมตะแล้วฟื้นฟู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคิดสภาพเราสู้กับเขาอยู่ปุ้มแล้วเราจะตายไหมโดนบูมมาแล้วเราเพิ่มเลือดมาหกสิบแล้วเราฆ่าเขาตายอีกเพิ่มอีกเมื่อกี้เท่าไหร่หกสิบโอ้เกินยังไงก็เลือดเต็มบอกเลยส่วนกับเลือดเต็มมีร้อง ulti ครับร่างจำลองหมื่นพันเมื่อได้รับการโจมตีสิบครั้งจะสร้างร่างแยกลิงหนึ่งตัวเป็นพิเศษที่สืบทอด status ทั้งหมดร่างแยกจะใช้แค่โจมตีทั่วไปที่จำกัดสูงสุดเท่ากับหนึ่งเวลาของร่างแยกคือสิบวิอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเวลาโดนตีครบสิบทีมันจะสร้างร่างแยกออกมาช่วยตีปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับกลายเป็นเรามีลิงสองตัวพูดง่ายๆแต่ถ้าเราอัพขึ้นมาอีกร่างแยกจะใช้คาถาเป็นก็คือใช้ skill ที่ผ่านมาทั้งหัวทั้งอะไรเป็นและถ้าเราอัพถึงขั้นสูงสุดมหายานร่างคาถาร่างแยกเนี่ยจะใช้การันตี critical ก็คือครั้งครั้งแรกนะก็คือหวดครั้งแรกอะหวดท่าหนึ่งครั้งแรกอะ critical แน่ๆหวดแสนหนึ่งคิดไปเท่าไหร่อะคิดสองพันก็คูณไปดิโอ้โห ร่างแยกออกมาปุ๊บฟาดหวบตัวจริงฟาดหวบไม่ว่าจะร่างแยกหรือตัวจริงถ้าฟาดตายนะร่างเราร่างแรกนะร่างของลิงจะเพิ่มเลือดนะครับแล้วลิงร่างแยกไม่มีเลือดนะครับสมมติเราโดน stun โดนผนึกโดนทำอะไรไม่ได้โดนตีไปสิบทีร่างแยกออกมาหวดบุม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 โกงไหมแล้วแล้วฝ่ายตรงข้ามก็ทำอะไรลิงร่างแยกไม่ได้เพราะมันไม่มีเป้าหมายมันไม่มีเลือดมันเป็นแค่ร่างแยกที่เอาไว้หวดโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ stun ไม่ว่าคุณจะใบ้ไม่ว่าคุณจะผนึกลิงก็ช่างแต่ถ้ามันโดนครบสิบทีมันก็เสกร่างแยกออกมาได้นี่คือแค่ตัวมันนะถึงบอกว่ามัน of God ขนาดไหนมันเทพขนาดไหนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูอุปกรณ์มัน นี่ของแท้ของแท้ ดวงชีพขั้นหนึ่ง คาถาสายเซียน damage กายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของค่า เอช พี สูงสุดของตัวเองเป็นพิเศษ ก็คือคาถาสายเซียนสร้าง damage กายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของค่า เอช พี สูงสุดของตัวเองเป็นพิเศษก็คือความหมายสั้นๆเลยเปลี่ยนจากเลือดสูงสุดสูงสุดนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์มาเป็นกายภาพ สมมติว่า คุณมีเลือดล้านหนึ่งมีเลือดแสนหนึ่งอะแสนหนึ่งคุณก็จะได้ damage กายภาพมาเพิ่มในตัวคุณอะสามสิบเปอร์เซ็นต์แสนหนึ่งก็สามหมื่นล้านหนึ่งก็สามแสนซึ่งเลือดอะมันเพิ่มได้เยอะอยู่แล้วทั้งอัพขั้นทั้งอัพนู่นอัพนี่เพราะฉะนั้นคุณเล่นลิงคุณต้องเล่นเลือดอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นจี้เป็นแกนนำเป็นอะไรให้เน้นเลือดไปเลยเพราะว่าเลือดคุณยิ่งเยอะ damage คุณยิ่งเยอะอย่างเช่นคุณมีเลือดสิบล้านอย่างเงี้ย damage คุณอะเพิ่มไปแล้วสามล้าน อย่างเงี้ย ถูกไหมถูกไหมเอาไม่ถูกไม่ถูก ต้องมีร้อยล้านร้อยล้านเพิ่มสามสิบล้านเออสิบล้านได้สามล้านถูกแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ถูกเออโหดมากและขั้นสองนะผ่าเกราะเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบห้าคือเจาะเกราะอีกอ่ะอ๋อขั้นสามเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบอ่ะเพิ่มโจมตีไปอีกเอ้า อันนี้ โอ้โหขั้นสี่เกราะคุ้มกันเพิ่มขึ้นสี่สิบห้าเพิ่มเกราะให้ตัวเองอีก สิบห้า เอช พี เพิ่มขึ้นอีกยี่สิบเซนเมื่อกี้เพิ่มเท่าไหร่ ไอตัวใช่ไหมแล้วนี้เพิ่มอีกยี่สิบแล้วมันจะหวดแรงแค่ไหนอ่ะดูดิ และที่สำคัญเลยครั้งที่หกเนี่ยบางคนก็อัพบางคนก็ไม่อัพเพราะมันใช้หินเยอะมันจะใช้รู้สึกว่าจะใช้ห้าสิบหนึ่งร้อยสองร้อยสี่ร้อยแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆจนขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้แปดร้อยเออใช้แปดร้อยคือจำนวนการโจมตีที่ต้องการในการสร้างร่างแยกลดลงถึงหกครั้ง อีกทั้งจำกัดสูงสุดของร่างแยกโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองอ๋อจากโดนตีสิบครั้งเสกร่างแยกเหลือแค่หกครั้งโดนตีหกครั้งร่างแยกลิงจะออกมาสองร่างแล้วมันใช้ skill เป็นมันหวดเป็นและหวดครั้งแรกของมันการันตีคีเท่ากับว่าลิงคุณจะมีทั้งหมดสามตัว ติดตามนะหนึ่งเลยลิงคนอื่นมีแค่หนึ่งตัวกับร่างแยกหนึ่งตัวสร้าง damage สมมติคีด้วยอะไรด้วยสมมติสร้าง damage สองล้านตัวหนึ่งสองล้านร่างแยกอีกสองล้านเป็นสี่ล้านแต่เราหวดทีสามตัวเพิ่มอีกสองล้านเป็นหกล้าน เนี่ย บางทีอ่ะ เราเรามีร่างแยกเยอะเราก็ได้เปรียบว่ะมันก็คูณ damage ไปอีกอ่ะ หวดบอสเนี่ยบอกเลยแบบขี้แตกอ่ะเออบอสรายวงรายวันแย่งกันเนี่ยพลังเราตามจริงแต่ถ้าเราอัพอุปกรณ์เหนือกว่านะสมมติว่า เขาพลังแค่ล้านหนึ่ง แต่ว่าเขามีแค่ลิงร่างเดียวเขาหวดบุ้มบุ้มก็เป็นสองล้านแต่เราเนี่ย มีแบบแปดเก้าหมื่นอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ถึงล้านนึงเออแปดเก้าแสนเนี่ยไม่ถึงล้านเขาอ่ะเออแต่เราคูณสามนะอย่าลืมใช่ไหมอย่างแปดแสนเนี่ยเราตามหลังแบบอันสมมติเขาอันดับหนึ่งเราอันดับสองอันดับสามเนี่ยเออเขาหวดล้านหนึ่งเราหวดแปดแสนแปดสองสิบสี่แปดสาม ใช่ไหมแปดสองสิบหกขออภัยขออภัยเบอร์เบอร์นี้แปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่เขาหวดสองล้านเราหวดสองสองล้านสี่อย่างเงี้ยโอ้โหผมลองแล้วผมอันดับสองใช่ไหม damage แล้วเข็มจีราเขาอันดับหนึ่งพลังผมห่างประมาณร้อยเท่าอ่ะเกือบร้อยเท่ามั้งเพราะผมอยู่ที่สองสองจุด เอ เอ ใช่ไหมของเขาสามร้อย เอ เอ อ่ะห่างกันแบบ เยอะมากอ่ะเออ แต่ว่าหวดบอสหวดอะไรเงี้ยผมนำนะเพราะว่าผมอัพสมบัติด้วยแล้วก็ลิงผมขั้นสามแต่ผมเขมาขั้นขั้นเขาไม่ได้อัพขั้นหกนะเขามีลิงกระบองลิงแค่ห้าเองนะบอกเลยโหดมากตัวนี้สมควรมีสมควรมีที่สุดใช้งบเติมน้อย นะแล้วก็ถามว่าเออเศษมันละพี่เศษที่จะมาอัพตัวนี่เลยพาไปดู ปึ๊บมันใช้เศษแดงทั่วไปอัพได้ใช่ไหมแต่พอมันถึงเต็มขั้นอ่ะมันจะต้องใช้แบบเศษใหญ่ เศษใหญ่มันจะต้องเอ่อถ้าใครกิจหิมะก็เพิ่งจบไปนะกิจหิมะมันจะมีแลกเศษด้วยนะแล้วก็ก่อนหน้านี้มันจะมีศึกเซียนมารกิจกรรมศึกเซียนมารก็สามารถสุ่มเอาเหรียญปลาเหรียญปลาแบบไหนพาไปดู จะมีเหรียญปลาไว้สุ่ม อันแรก ไม่ใช่ไม่ใช่รางวัล นี่ใช้เหรียญปลานี่สุ่มจะมีสุ่มแบบธาตุทองธาตุนู้นธาตุนี้มันก็จะมีลิงให้มาสุ่มนะแล้วก็ สุ่มอันนี้ทั่วไปก็มีสิทธิ์ออกลิงนี่ ออกลิงได้เศษนะครับเพราะฉะนั้นใครขึ้นมาลิงมหายานก่อนนะโหดแบบโหดมากๆบอกเลยเออหรือว่าใครมีงบไหนก็เติมไปอีกครับร้อยกว่าบาทเนี่ยได้หนึ่งเศษแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณมาปุ๊บคุณเติมสามแพ็ครวดยังไงคุณก็นำพอคุณนำไปปุ๊บคุณชนะกิจกรรมดันแรงใช่ไหมคุณก็จะได้ฉายาได้อุปกรณ์นู้นอุปกรณ์นี้คุณก็จะโหดกว่าเพื่อนพอคุณโหดกว่าเพื่อนปุ๊บเวลามีกิจกรรมมีบอสตอนเที่ยงบอสตอนสองทุ่มคุณโหดกว่าเพื่อนคุณก็จะแย่งบอสได้พอแย่งบอสได้มันก็จะมีทรัพยากรที่มากกว่าคนอื่นแล้วมันมีกิจกรรมที่มันเกี่ยวกับหวดบอสอย่างอย่างพระเงี้ยแล้วก็มีหวดบอสอย่างเงี้ยได้อันดับหนึ่งมันก็จะได้รางวัลโหดๆเนี่ยนะคนอื่นสองถึงสิบเขาได้แค่สามสิบห้าแต่คุณได้เจ็ดสิบอ่ะมันเยอะกว่าครึ่งๆเลยนะดูทรัพยากรเนี่ยสิบสิบยี่สิบยี่สิบครึ่งๆดูฉายานี้ได้เท่าไหร่พันสองพันห้าอะไรเนี่ยสามพันสองเนี่ยห่างกันสองพันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคือถ้าตัวคุณโหดกว่าแรกๆน่ะหลังๆมาแทบทุกกิจกรรมที่มันใช้ตัวโหดๆตีน่ะคุณจะนำก่อนเพื่อนเลยแล้วทรัพยากรคุณจะฟูท่วมพอมีกิจกรรมอะไรมาคุณก็จะได้แบบเหมาๆไปเลยนะครับเออบอกเลยว่าลิงนี่สมควรเติมสมควรมีนะครับแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันพูดมากเลยละต่อไปก็ติดตามไว้เดี๋ยวพี่จะรีวิวตัวไหนอีกหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอีกเดี๋ยวก็จะมาบอกกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ